จากพันธมิตรก็กลายเป็นศัตรูนะคะ ตอนนี้กำลังดูเดือดมากระหว่างคุณทรัมป์แล้วก็คุณอีลอน มัสก์
ผมคิดว่าทรัมป์เขากังวลนะครับ เพราะว่าเขาไม่เคยมีคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังเท่ากับอีลอน มัสก์มาก่อน อันดับแรกสิ่งที่มัสก์ทำได้ทันทีเลยนะครับ ก็คือปรับอัลกอริทึมของตัวทรัมป์เองให้การสื่อสารของทรัมป์เนี่ยประชาชนเข้าไม่ถึง ในขณะเดียวกันมองทางตรงกันข้ามเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าทรัมป์ออกมาขู่เรื่องของการงดมาตรการการช่วยเหลือรถยนต์ อี วี หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็สามารถทำให้หุ้นเทสลาปรับลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในหนึ่งวัน คือต่างคนต่างมีอาวุธในมือพอสมควร
ค่ะ ท้ายที่สุดนะคะ เราเห็น เอ่อ สิ่งที่เป็นปัญหาบีบคั้นคุณทรัมป์หลายอย่างนะคะ ล่าสุดก็อย่างที่คุณกรณ์พูดถึงไปเมื่อสักครู่นะคะ จากพันธมิตรก็กลายเป็นศัตรูนะคะ ตอนนี้กำลังดูเดือดมากระหว่างคุณทรัมป์แล้วก็คุณอีลอน มัสก์นะคะ เอ่อ เรื่องนี้อาจจะดูเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าคุณกรณ์มองกรณีนี้ยังไงบ้าง ปัญหาระหว่างคุณทรัมป์กับคุณอีลอน มัสก์เนี่ยจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของคุณทรัมป์หรือเปล่า จะกระทบกับรัฐบาลไหม หรือว่าจะกระทบกับ เอ่อ สถานะของอเมริกายังไงคะ
ผมคิดว่าทรัมป์เขากังวลนะครับประเด็นนี้เพราะว่า เขาไม่เคยมีมีมีคู่คู่ต่อสู้นะครับ ที่ทรงพลังเท่ากับเท่ากับอีลอน มัสก์มาก่อน นะครับทรงพลังในในด้านที่ทรัมป์เขาใส่ใจด้วยต่างหากอย่างเช่นทรงพลังในโลกโซเชียล นะฮะอันดับแรกสิ่งที่มัสก์ทำได้ทันทีเลยนะครับก็คือ ปรับอัลกอริทึมของของตัวทรัมป์เองให้ ให้การสื่อสารของทรัมป์เนี่ย ประชาชนเข้าไม่ถึง นะครับอันนี้อันนี้คือเขาทำได้ทันทีเลยนะในในทางตรงกันข้ามเนี่ย
ค่ะ
มัสก์พูดอะไรเนี่ยเขาสามารถที่จะยิงไปให้ให้ถึงมือ ประชาชนทุกคนที่ที่มีมีมีแอปเขาอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะครับนี่คือ นี่คือคู่แข่งที่ทรงพลังมากๆยังไม่นับถึง เงินที่ทรัมป์มีมากกว่าเอ้ยโทษทีฮะที่อีลอน มัสก์มีมากกว่าทรัมป์หลายเท่าในขณะเดียวกันมองทางตรงกันข้ามเนี่ย เราก็ได้เห็นว่า ทรัมป์ออกมาขู่ เรื่องของการงด มาตรกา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 รช่วยเหลือ รถยนต์ อี วี หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็สามารถทำให้หุ้น เทสลา ปรับลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในหนึ่งวัน นะครับ SpaceX เองเนี่ยก็มี รัฐบาลเป็นลูกค้าสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็น NASA หรือว่าหน่วยงานอื่นซึ่งแน่นอนที่สุดถ้าทรัมป์เร่นแรงในการที่จะเบี้ยวสัญญาหรือว่าแก้สัญญาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็สามารถที่จะ สร้างความเสียหายให้กับธุรกิจของอีลอน มัสก์ได้ เช่นกันคือต่างคนต่าง ต่างมี อาวุธในมือพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็มีหลายผู้สังเกตการณ์ทางการเมือง ที่อเมริกาเนี่ยคือเขาก็คาดเดาว่าเดี๋ยวหน้าที่จะต้อง ต้องเกิดการคุยกัน เบื้องหลังแล้วนะครับแล้วก็หน้าที่จะต้องมีการคล้ายๆแบบถอยคนละก้าว เพื่อรักษาผลประโยชน์ของของ ของทั้งสองฝ่าย นะครับเดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะเป็นยังไง นะแต่แนวโน้มที่คือพูดง่ายๆสถานการณ์ระหว่างสองคนนี้มันจะคลี่คลายลงนะครับคือคืออ่อนลง
ค่ะ
ต้องถือว่ามี แต่ก็เป็นสองคนที่คาดเดาได้ยากจริงๆนะครับในแง่ของ อารมณ์ แล้วก็ตรรกะในความคิดเพราะนั้นพูดยากครับแต่เป็นเรื่องที่ ถ้าพูดตามตรงหลายๆคนก็ ก็ดูด้วยความ สะใจนะครับ ประมาณคล้ายๆกับ มันมันก็พอเห็นได้ว่าสักวันหนึ่งก็คงจะต้องแตกหักกันแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเร็วและรุนแรง ทันทีทันใดเหมือนกับที่ปรากฏในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา
ค่ะ แต่คือถ้ากลับ ในแง่ของการลงทุนนะคะ หรือว่าคือในแง่ของกับธุรกิจของเครือ อีลอน มัสก์ เนี่ย การมีทรัมป์เป็นคู่ขัดแย้งเนี่ย ก็เป็นภาพลบเป็นความเสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมคะคุณกรณ์
มากครับนะครับคือแค่ดูหุ้น เทสลา วันนี้ก็ก็เห็นแล้วนะครับว่ามันเสี่ยงแค่ไหนใช่ใช่
ลบสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เอ่อมันมันเสี่ยงอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นมันเอ่อแต่ก็ ก็ก็อีกครับมัสหลายๆครั้งก็ดูเหมือนจะไม่ไม่ไม่ ไม่แคร์กับเรื่องแบบนี้นะครับเอ่อระดับความบ้าพอๆกันนะครับระหว่างระหว่างทั้งสองคนก็เลย แต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ด้วยเหตุและผลเนี่ยเขาเขาก็น่าที่จะ เพลาๆมือกันทั้งสองฝ่ายอย่างน้อยที่ปรึกษาของทั้งสองฝ่ายก็คงที่จะ คอยคอยตักคอยเตือนนะครับว่าเฮ้ยพอแล้วนะครับไม่ไม่ไม่เกิดประโยชน์ต่อใคร นะฮะ ในการที่จะสู้รบกันอย่างเปิดเผยในพื้นที่สาธารณะแบบนี้ต่อต่อไปนะครับแต่ผมคิดว่าผลต่อการเมือง ในระยะยาวมีนะครับผมคิดว่า มาสะท้อนให้เห็นว่า ในมุมมองของผมเนี่ยทรัมป์เลยจุดพีคไปแล้ว นะครับ ในในยุคที่เขามีคนอย่างมัสเป็นพันธมิตรเนี่ยผมต้องถือว่าเขาแข็งแกร่ง มากกว่ายุคที่เขามีคนอย่างมัสเนี่ยเป็นศัตรู นะครับหรือถึงถึงแม้ไม่ถึงเป็นศัตรูแค่ไม่เป็นมิตรเนี่ยก็ทำให้เขาเขา อ่อนแอลงแล้ว นะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่ามัสเนี่ยก็สามารถที่จะหันไปสนับสนุน นักการเมืองคนอื่นได้นะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ พวก Republican คนอื่นเนี่ยนะมี มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการที่จะไม่เอออตามทรัมป์ในทุกๆเรื่อง นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าโดยรวมเนี่ยคือคือเป็นมันเป็นสัญญาณชัดเจนว่าทรัมป์พ้นจุดพีค นะครับ พ้นจุดที่เขาแข็งแกร่งที่สุดไปแล้วนะครับแล้วก็แนวโน้มตอนนี้นี่ก็คือจะจะอ่อนแอลง มันจะส่งผลดีนะครับในในมุมของคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายของทรัมป์นะครับมันจะส่งผลดี ว่าเขาเขาก็จะมีกำลังแรงกำลังใจในการที่ จะไป สู้รบกับคนโน้นคนนี้ น้อยลงนะครับท่าทีที่เขามีกับจีนเนี่ยผมคิดว่าก็ก็ดูเหมือนอาจจะเริ่มอ่อนลงเพราะว่าเพราะว่าอยากที่จะเห็น เรื่องนั้นมันมันมันคลี่คลายนะครับไม่งั้นสู้ศึกสู้รบไปทุกๆด้านเนี่ยผมคิดว่าเขาก็ลำบาก
ค่ะ ดังนั้นคือ วิวาทะหรือว่าความขัดแย้งระหว่างคุณทรัมป์กับคุณอีลอน มัสก์เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องปัจเจกถูกไหมคะ มันอาจจะมีผลเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของนโยบายของคุณทรัมป์แล้วก็มีผลกับเรื่องของปฏิกิริยาหรือว่านโยบายของคุณทรัมป์ที่จะกระทำต่ออเมริกาแล้วก็กระทำต่อทั้งโลกเลย
มันมันมีแน่นอนครับแล้วก็เขามีการ วิพากษ์วิจารณ์กันไปถึงว่า อีลอน มัสก์เนี่ยอาจจะตั้งพรรคที่สาม นะครับ เพื่อที่จะมามาเป็นทางเลือก ให้กับคนอเมริกันที่อาจจะเบื่อกับทั้ง Republican เบื่อทั้ง Democrat นะครับถามว่าเขามีกำลังทุนเพียงพอไหมที่จะตั้งพรรคที่สามได้มีแน่นอน นะแล้วเขาเคยพูดเรื่องนี้ด้วยนะครับ คราวนี้เราก็ต้องดูว่า เขาเขา เอื้อมกับ ประสบการณ์สั้นๆที่มีในการทำงานการเมืองนะครับ หรือไอ้ไอ้ความ อัดอั้นตันใจที่เขายังมีอยู่ในในในความตั้งใจของเขาที่จะ ที่จะ ปฏิรูประบบการเมืองของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะทำให้เขาเดินไปสู่การ ตั้งพรรคนะครับแต่มีการวิเคราะห์ว่า แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางทางเลือกทางหนึ่งที่อีลอน มัสก์อาจจะอาจจะเลือกเดินโดยเฉพาะถ้าสมมุติทรัมป์มีท่าทีในการกลั่นแกล้งเขาทางการเมืองต่อเนื่องนะครับ